ก็สวัสดีครับผมช่องบ่าวพลทองประเด็ดวันนี้ผมพามาอัปเดตนะครับ ทางทางสร้างทางรถไฟของจุดอำเภอหนองพอกทุกคนทุกท่านจุดนี้ก็ นี่น่าจะวิ่งลัดออกไปอีกบ้านหนึ่งได้คือว่า เขา ทำ ไอ้ พังป่าและทำลายป่าราบแล้วนะทุกคนจุดที่จะไปไอ้ขนส่งทุกคนไอ้สถานีทุกคนไม่ใช่ขนส่ง นี่ เนี่ยจุดนี้วิ่งไปได้ไงรถ จุดนี้แต่ก่อนจะเป็นป่านะเนี่ยเห็นไหมป่าเขาออกหมดแล้ว ก็ไม่ได้มาถ่ายให้ตั้งนานแล้วทุกคน ตั้งหลายวันแล้ว ก็โอ้โหมันเด็ดหลายเดือนแล้วมั้งทุกคนผมไม่ไปถ่ายคนที่ชมกันนะนะ เนี่ยป่าตัวนี้ตัวนี้ไม่ป่านะเห็นไหม ออกไปนู่นนะเห็นไหมทุกคนนะผมวิ่งมาทางนู้นเนี่ยมันทุหากันได้หมดแล้วไง เห็นไอ้เจดีย์ชัยมงคลเลยทุกคนแล้วก็สถานีรถไฟของไอ้อำเภอหนองพอกก็ขึ้นเป็นชั้นที่สองแล้ว นะตรงจุดนั้นนะ มาป่าออกกันหมดแล้วแต่ก่อนตรงนี้เป็นป่าไง จุดตรงนี้นะ เป็นป่าไปหมดเลยตรงแถวนี้นะ นะรถจะวิ่งไปทางอำเภอเมยวดีได้ไหมรถรถที่วิ่งอยู่นั่นน่ะ วิ่งเข้าอำเภอเมยวดีได้ไปทางไอ้หนองบัวได้นะ นู่นเจดีย์ชัยมงคล เห็นไกลๆเจดีย์ชัยมงคลไง เห็นวิวไหมวิวภูเขาอะ เขาพังเขาพังตั้งนานมันหลายเดือนแล้วทุกคน ไม้นี่เขา เห็นไหมเนี่ยไม้ดีๆนี่เขามาตัดเอานี่ ทะลุไปนู่นแล้วเห็นไหมรถเกียร กำลังเกียรปรับกันนี่เกียรตัดปรับที่ดินปรับ เกียรหน้าดินใหม่ นู่นออกไปนู่นจะเป็นสะพานทางยกระดับของบ้านชวะชวะ ชวะ ตรงด้านนี้จะเป็นอำเภอหนองพอกนี่ทะลุไปเนี่ยจะเป็นตลาดนี่เข้าไปหาตลาดอำเภอหนองพอกนี่เส้นเนี้ย แต่ไปบ้านนี้ไม่รู้ไปบ้านอะไรไม่รู้นี่ น่าจะไปทางลัดออกไปทางบ้านหนองบัวได้คุณ ทางเมืองบดีได้ จุดเนี้ยนี่เดี๋ยวลัดออกไปนี่ แต่ก่อนมาเนี่ยมันเป็นป่า แล้วก็ตัดนะ ไม้เป็นท่อนเป็นท่อนนี่ตัดไปนี่ นะเขียนรถไฟ แดงขาว โอ้ ไอ้ข่าวที่ว่าไอ้เคน ทับไอ้รถไฟแล้วนะทุกคนโอ้ มันจริงๆนะทุกคนนะ นี่ น่าสงสารไอ้ผู้โดยสารนะนะทุกคนมานะนะโอ้โหทับ ผมดูในคลิปแล้วโอ้โห ก็ แสดงความเสียใจกับนั่นแหละคนกับคนที่สูญเสียนะนะญาติพี่น้องนะที่นั่งรถไฟ ที่เป็นข่าวนะสามสิบกว่ารายนะ นู่นเจดีย์ชัยมงคลไว้ จุดนี้เป็นป่าไหมก็เพิ่งพังออกนะ แต่ก่อนมันอยู่แค่นั้นเองนะอยู่จากริมทางมาจากไม่ไม่ไม่ไกลนะเดี๋ยวนี้มันพังออกหมดแล้วแต่ไม่พังจากตอนไหนไม่รู้น่าจะหลายเดือนแล้วล่ะทุกท่าน เดี๋ยวเห็นเจดีย์ชัยมงคลเลยเนี่ยอยู่บนภูเขานู่นนะ ตรงไปนู่นน่ะมันจะเป็นสิ้นสุดทุกคนไปอีกประมาณสักเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้คุณได้ชมกัน เดี๋ยวไปนี่แหละเดี๋ยวไปต่อตรงคลิปนี้ทุกคนเดี๋ยวพาให้พาทุกคนดูคลิปอีกคลิปหนึ่งนะที่สิ้นสุดของไอ้ ช่องไอ้การสร้างทางรถไฟของไอ้บริษัทชอทวีท่าน จุดนั้นเดี๋ยวผมออกมาแบบเก่านี่แหละเดี๋ยวนี้มาถ่ายคลิปอีกจุดหนึ่งให้คุณได้ชมกันอีก ตัดเอาฟืนเลย พูน สถานีก็ขึ้นเป็นชั้นสองไปแล้ว น่าจะทำงานแล้วทุกคน รถเกียรติทำงานแล้วไง นี่สถานีเพื่อนของพวกนะฮะ โอ้ก็ตอกเสาเข็มชานชายชาลาด้วยคนนั่นข้างๆที่รถรถไฟจะวิ่งเข้าไปนะ นั่นเป็นถนนนะทุกคนตรงถนนนั่นผมว่าเขาน่าจะทำเป็นทางไอ้ ทางยกระดับ น่าเป็นทางทางยกระดับนะนะที่จะจะเข้าไป อำเภอเมวดีได้เนี่ยเส้นนี้นะ นั่นอันนี้เข้าหนองพอกเนี่ย โอ้เหลียวทิวทัศน์ดีนะคุณนะเห็นไหมเจดีย์ชัยมงคลนะ โอ้ไกลๆบนเจดีย์นะ เจดีย์ชัยมงคลที่ขององค์หลวงปู่ศรีองค์หลวงปู่ศรีวัดป่ากุงสร้างไว้นะองค์หลวงปู่ศรีมหาวิโรนะทุกคน ไกล เนี่ย เจเขาเริ่มทำงานแล้วไงเนี่ย ไปนี่ลงไปนี่จะเป็นไอ้นั่นแหละคนบ้าน ชวะชวะ อยู่หลังของไอ้ มันจะอยู่หลังไอ้ ข้างๆตลาดทุกคน มาไอ้เรียบเรียบมาไอ้ข้างตลาดอำเภอหนองพอกลงมา บ้าน ชวะชวะ อะไรนี่แหละ โอ้ทางทางรถดับยาวนะไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ยาวยาวเลยทุกคนยาวอย่างมากเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาจะไปถ่ายคลิปตรงตรงที่สิ้นสุดนะทุกคนได้ชมกันตรงนี้แหละ เดี๋ยวบอกไปนี่แหละเดี๋ยวจะถ่ายคนได้ชมกัน แต่มันจะไปได้หรือเปล่าก็ไม่รู้ต้องออกไปทางนู้นเข้าไปทางนู้นอีกที เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้คนได้ชมกันจุดนี้ไปอัพเพราะอัปเดตตรงตรงสิ้นสุดของชอทวีนะ นะป่ามันเป็นป่ายาวมาจากนู่นนะนะ ฝั่งนู้นน่ะไกลๆนู่นนะ ไอ้พอ เขาเจ้าพังป่าแต่เมื่อไหร่แล้วนี่ บ่ โอ้ จากคนท้อง เจ้าแหงเจ้าเอาฟื้นบ่ อืมถ้าเป็นเดือนแล้ววะที อืม อ่าแต่ก่อนข่อยมามันมันเป็นปลาหมดเลย อันนี้มันออกไปใส่นี่ นั่น ออกน้องน้องบัวก็ได้ ออกทางไม่ว่าดีก็ได้ บ้านกุดปะขิงโอ้ มันก็เสร็จนั่นก็ได้เนาะ อืม แม่น ข่อยมาข่อยมาถ่ายคลิป หลายเที่ยล่ะแต่ตอนยังบ่พังปลาจ้อยคุณ มาถ่ายตรงนั้นข่อยว่าเอ๊ะคือขึ้นไหนว่ามาถ่ายคลิปกันนะบ้านตรงนี้มันว่าพังปลาอย่างเงี้ยนะ เขา เขาไปพุ่นมันเป็นบ้านชวะ บ้านชวะนั่นติดหมดบ่ บ้านนั่นน่ะ ติดทางรถไฟเลยบ่หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านเลยบ่ เพราะว่าตรงไอ้ ตรงทางทางไอ้สร้างทางยกระดับไปไปบันบัวเห็นบ่ มันมาอีกมันมันยังมีบ้านบ้านคนอยู่นั่นเขาพังออกอยู่เลย เออเออเข้าใจอยู่แต่ว่า มันติดหลายว่าติดยืนบ่ โอ้แต่ติดติดหมู่บ้านหลายกันมันบ่ โอ้ติดหมู่บ้านชวะน่ะนะ บ้านชวะมันบ่ อืม เออนี่แมนอยู่แมนอยู่ไปนี่เออ เออ เออ นี่ถ้าเข้าตลาดลูกพอก ไปนั่นก็เป็นสถานีน่ะเห็นนั่น เฮ้ยโอ้สงสัยอ่ะนะว่าบ่มา ปลาพังหรอจะเอาไม้ไว้ที่ โอ้ฟื้นดิเอาขอบคุณนะพ่อเด้อ อืม ถามข้อมูลกับ บ่ โอ้ได้สองเดือนแล้ววะดิ โอ้ปลาตัวนี้นะ เอ้าไม่นี่ ไม่ผู้ใดนี่ โอ้ผมปลาไม่จะเอา อืม โอ้เอาผู้เจ้าเอาแค่เศษ จะทอนนี่บ่ได้ <laughs> มันอะไรมันไม่กรุงบ่ อืม นะจริงทุกคนจะออกไปทางไอ้ หนองบัวได้ เพิ่มมาไปดีได้ทุกคน ถามข้อมูลกับ คนเขาเอามาฟืนกัน นี่แหละออกแถวบ้านชวะได้เส้นนี้ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปถ่ายจุดนู้นนะทุก นู้นนะจุดที่สิ้นสุดของไอ้ ของชอทวีอ่ะ ของชอทวีที่สร้างนะที่เขาจุดสิ้นสุดตัวนั้นมันจะต่อไปทางอำเภอลูกเดิงลูกทาทุกท่าน นู่นนะทางที่โคคำสร้อยไปนู่น เพื่อพามาอัปเดตจุดนี้ทุกคน เดี๋ยวไปดูหน่อยนะทุกคน ไป นี่แต่ก่อนนี้มันมาไม่ได้นะจุดนี้นะ เขตรถไฟก็อยู่ตรงนี้ แตะไม่ได้ทุกคนตีตาไว้นี่ไม้ท่อนนี้เห็นไหมของป่าไม้ป่าไม้เข้าหมดแล้วนะ พ่นสีเอาแล้วนี่ ป่าไม้เอาหมดแล้ว ไม้เขาพ่นสีเอาไว้แล้ว แต่พวกเศษเล็กๆน้อยๆเนี่ยเอาได้หมดเป็นเศษหินไม้นะทางรถไฟนะ เขต ทางรถไฟนะ นะ คน ดินนั้นก็กองไว้นะคนนะ อีกหน่อยก็เสร็จแล้วทุกคนแป๊บเดียวก็ทางแค่ตอนนี้ก็ถามว่าถามข้อมูลว่าสองเดือนหนึ่งทุกคน มีกำหนดแล้วนะ เกือบทาง มีโค่นป่าโค่นอะไรมีสองเดือนนะมีรถ รถไปโคก็มาทำมันขุด ตอวงตอไม้ออกนี่ลากวงลากไม้พวกนี้ เดี๋ยวเราก็โล่งไปแล้ว สถานีก็ขึ้นเป็นชั้นที่สองแล้วนะซีนชั้นที่สอง โอ้เจดีย์ชัยมงคลนะทุกคน มันสูงดูวู้เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มองเห็นวิวของเจดีย์ชัยมงคลเลยทุกคน เอา เดี๋ยวไปเจอ ก็ขอ ฝากกดติดตามช่อง ยูทูบ บ่าวโพนทองคนคนอยู่นะครับผมเดี๋ยวไปผมจะทำอีกเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอีกจุดหนึ่งที่จุดสิ้นสุดของไอ ของชอทวีนะของบริษัทชอทวีที่ที่ทำนะเดี๋ยวไปดูกันว่าตรงนั้นจะเป็นแบบไหนนะฝากติดตามช่องด้วยนะครับผม ขอจบคลิปจุดเท่านี้นะผมขอสวัสดีนะครับผม